มีโครงการที่จะทำงานจะนำไปใช้ยังไงนะครับเรามีศูนย์อินเทอร์เน็ตตำบลนะครับจะไปพัฒนาศูนย์อินเทอร์เน็ตตำบลของเรา ให้ประชาชนได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารตรงนี้ก็จะพัฒนาในรูปของ Wi-Fi ให้ครอบคลุมทั้งตำบลนะครับตอนนี้เราตั้งศูนย์อินเทอร์เน็ตตำบลละขณะที่มาอบรมที่นี่นะครับทางนู่นก็ได้มีการจัดตั้ง เครื่อง คอมพิวเตอร์นะครับมีการจัดห้อง การสั่งเครื่องคอมพิวเตอร์เข้ามาพร้อมติดแอร์งบประมาณเกือบล้านบาทนะครับ เรากลับไปดีก็ได้จากความรู้ตัวนี้ไปเสริมไปพัฒนาตัวนั้นต่อไปนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชน อย่างมากที่สุดนะครับพร้อมขณะเดียวกันองค์กรก็
เยี่ยมเยี่ยมเลย
จะได้พัฒนาองค์กรของเราไปด้วยนะครับ
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยครับ
การทำงาน ประชาชนได้รับประโยชน์องค์กรเราได้รับการพัฒนานะครับฉะนั้น หลักสูตรนี้นะครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อผู้บริหารเองและ ข้าราชการในระดับ Key Man นะครับควรที่เข้ามารับการอบรมนะครับเพื่อที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องตรงกันในการสื่อสารระหว่าง ผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับกับผู้บังคับบัญชาระดับบริหารงานแล้วก็ระหว่างงานด้วยกัน
เหลืองอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้ก็ได้เข้ามาร่วมอบรมโครงการ บริหาร
คือ
สารสนเทศ
มันจะมาเป็นรูปนี้ครับได้
ของผู้บริหารนะครับซึ่งเป็นรุ่นที่
กดใช่กิ่งไม้
2 ในระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 19 ตุลา
ปึ๊บ แชร์
2555 ครับ
กด Gmail
ประโยชน์ที่จะได้รับครับผมเองเบื้องต้น
อันบน ครับปึ๊บ
ตอนที่มาเมื่อเห็นโครงการแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับส่วนตัวของผมและองค์กร
ถึงก็ใส่ WO WO ก็มาแล้ว
ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยในเรื่องของความรู้เรื่องการพัฒนาทางเทคโนโลยีนี่ก็ถือว่าน้อยมาก
มาแล้วนะ ใช่ใช่เลือก
มาวันนี้ก็ได้รับประโยชน์
แล้วก็กดส่งได้เลย
แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเองยกตัวอย่างเช่นครับ
จริงหรือเปล่า
เมื่อผมมีประชุมเนี่ยปกติผมจะถือระเบียบไปหลายเล่ม แต่มาครั้งนี้ผมมีแท็บเล็ตไป ผมมีเครื่องมือ ผมมีข้อมูลในนั้น สิ่งที่ผมจะเป็นประโยชน์ก็คือไม่จำเป็นต้องพกหนังสือไปหลายเล่มแล้ว ระเบียบก็ไม่ต้อง เพราะว่าจะมีใน เครื่องไม้เครื่องมือตัวนี้ นี่ก็คือประโยชน์ครับ ส่วนในเรื่องของการพัฒนาองค์กรแน่นอนครับ เครือข่ายในอนาคตในการบริหารงาน ในการบริหารจัดการ และก็พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์ จากระบบสารสนเทศ จากระบบข้อมูลข่าวสารตรงนี้ก็ต้องเกิดขึ้นครับ
ฮัลโหล
ถ้ายังไงแล้วก็ต้องกลับไปนำเสนอผู้บริหารให้มีการพัฒนาต่อไปครับ
ฮัลโหล
ขอบคุณครับ
ครับ
ชื่อร้อยตรีหญิงรุ่งอรุณพิมพ์หล่อน ปลัดอบต.นาซ่าวอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสมาอบรมหลักสูตรกลยุทธ์การเทคโนโลยีสารสนเทศในเรื่องของแท็บเล็ตนะคะรุ่นที่ 2ค่ะสำหรับในส่วน
อ๋อ แสดงว่าไม่อยู่ดีแล้วมันซ้อมอยู่ กู้เท่าไหร่
ในเรื่องของความรู้นะคะที่ได้จากการอบรมไปในวันนี้เนี่ยนะคะส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การใช้ แท็บเล็ตนะคะแล้วก็การสร้างไฟล์ต่างๆนะคะว่าเราจะต้องสร้างยังไงการส่งเมลส่ง Gmail นะคะ
ก็ 4.04
ซึ่งความรู้ที่ได้รับเนี่ยเรียกว่าเป็นความรู้ใหม่ซึ่
ซัมซุงย้ายที่
ง ซึ่งไม่ค่อยได้ทราบนะคะ แต่ว่าพอมาอบรมแล้วเนี่ย เราก็พัฒนาตัวเองนะคะ ตัวเองในเรื่อง ศักยภาพของตัวเองในการส่งข้อมูลต่างๆได้นะคะ
โอเค ที่มอครับ
แล้วก็
มันไปซ่อนตรงนี้
ความรู้ที่ได้รับไปเนี่ยอาจารย์คิดว่า
คือตอนนี้มันให้สะดวกพี่ใช้
จะนำไปใช้ในชุมชนคือว่า
มันสะดวกใช้คือมันต้องการให้ว่าให้ Wi-Fi เนี่ยเป็นตัวสแกนีแล้วจบเลย
ม แนวคิดว่าอยากจะไป
อย่างเดียวไม่ใช่ไม่มีอื่นจะได้ไม่งง คนจะได้ไม่งง
สร้างจุดที่เป็นจุดอินเทอร์เน็ตตำบลนะคะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มา
แล้วที่เหลือเนี่ยมาอยู่ตรงมอนี่ มอนี่ปั๊บเข้ามาเจอเลย setting
ใช้บริการร่วมกันนะคะ
and password ติ๊กยังไม่ติ๊กมันเข้าเข้าก่อนทีนึง
หลังจากใช้บริการแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะ
กดเข้าไปปั๊บ มันจะมีนี่ให้ติ๊ก เห็นไหมก็คือ
ชาวบ้านก็สามารถที่จะมา
ถ้าเราไม่ให้ติ๊กเราเป็นเข้าไป
ร้องทุกข์
เลื่อน
ทางเมลได้
นี่ก็เปิดได้
เราก็สามารถที่จะโต้ตอบจดหมาย
โอเค นี่เปิดละนี่เปิด Wi-Fi นี่เปิด Wi-Fi มันจะ enable
การร้องทุกข์ของชาวบ้านได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของแท็บเล็ตที่
เสร็จแล้วเราจะต้องใส่รหัสเราต้องใส่รหัสก่อนนะ ปึ๊บ
นักเรียนในโรงเรียนที่ได้รับแจกไปเนี่ยส่วนมากก็จะยังใช้ไม่เป็นนะคะ
เอาที่ใส่รหัสไม่มีไว้
ก็คิดว่าอยากจะทำโครงการในเรื่องของการอบรมการใช้แท็บเล็ตนะคะเพื่อให้ ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆเนี่ยสามารถใช้แท็บเล็ตได้อย่างถูกต้องนะคะ
config
แล้วจุด
เอามันซ่อนอยู่เลยอ่ะ
ในบริการของชุมชนเนี่ยก็อยากจะมีจุดหนึ่งซึ่งมี Wi-Fi แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตเนี่ย
คือไอ้ตัวนี้เป็นตัวเลือกกดปิดแต่เมนูอยู่ในนี้ทีนึงกดตัวนี้ครับกดตัวนี้ มันอยู่ในนี้ config
เมื่อมีแท็บเล็ตแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ
config ปั๊บเรามาใส่ได้ชื่อว่าอะไร
ในชุมชนนั้นมาอยู่เป็นจุดเดียวกันนะคะให้บริการข้อมูลได้นะคะ
เนี่ยแล้วนี่อ๋อนี่มันใส่ไปแล้วนี่มัน random ให้แล้ว นี่มัน random ให้ว่าตอนเนี้ย
แล้วก็สามารถที่จะ
ชื่อของมันเนี่ย
เชื่อมต่อสื่อสารระหว่าง
เครื่องเนี้ยชื่อออกอากาศไปให้คนอื่นหาเนี่ยให้หาว่า Android AP ชื่อให้
อบต. กับ ชุมชนได้
search หานี้
ขอบคุณ
แต่ถ้า search หา
จากได้มาหลักสูตรนี้นะครับ ก็มีการต้อง มาดูหลักสูตรของสถาบันว่ามันเป็นประโยชน์อะไรกับท้องถิ่น คราวนี้ที่อบตของผมเนี่ยอบตหนองจิกอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีเนี่ย ก็ได้ ผมเนี่ยปลัดอบตหนองจิกเนี่ยครับก็ได้เข้าไปดูในเว็บไซต์ของสถาบัน ก็มีหลักสูตรหลายหลักสูตรที่เป็นประโยชน์มาก แล้วมันมีอยู่หลักสูตรหนึ่งเป็นหลักสูตรระยะสั้นๆ ก็คือ 5 วันเนี่ย ผมก็ได้เสนอตามสายงานผู้บังคับบัญชาก็คือเสนอถึงท่านนายกว่า หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ดี แล้วก็ระยะเวลา ก็พอประมาณก็คือสั้นถือว่าสั้น 5 วันเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ สามารถนำความรู้เนี่ย มาพัฒนาองค์กรได้ ก็เลยเสนอตามสายงานผู้บังคับบัญชาก็คือเสนอถึงท่านนายก นายกเห็นดีด้วยว่ามันเป็นประโยชน์กับท้องถิ่น ผมครั้งนี้ผมก็โชคดีอย่างหนึ่ง ชวนท่านนายกมาด้วย นายกก็เห็นถึงความสำคัญ ท่านนายกนายทวีบุญสินเนี่ยนายกอบตหนองจิกท่านก็มาร่วมศึกษาด้วย เพราะว่าเห็นเป็นประโยชน์ กับท้องถิ่นนะครับ การที่จะเอาความรู้ได้รับจากการเรียนเนี่ยหลักสูตรนี้ที่จะไปเนี่ยก็ตั้งเป้าหมายแล้วนะครับว่าอย่างอบตหนองจิกของผมเนี่ย สายโทรศัพท์เนี่ยไปไม่ถึง ซึ่งในปัจจุบันเนี้ย ก็ใช้ระบบของ ลักษณะเหมือนกับจานดาวเทียม ของ TOT ก็แต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยก็ 5,000 กว่าบาทบวกแวตด้วยเนี่ยก็ถือว่า เป็นค่าใช้จ่ายซึ่งสูง แต่ก็คุ้มค่า ครับใน ในจุดหนึ่งนะครับ ก็ ปัจจุบันนี้ก็มีเผยแพร่ให้ความรู้กับประชาชน โดยให้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ก็คือเข้าไปที่ Google หรือจะหา ประโยชน์จากเว็บไซต์ต่างๆของหน่วยงานองค์กรหรือภาคเอกชนเนี่ย โดยให้บริการอินเทอร์เน็ตตำบล ครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ก็ก่อนที่จะไปพัฒนาตำบลก็ต้องพัฒนาในองค์กรก่อน ก็เอาความรู้ที่ได้เนี่ยก็คงต้องไปแนะนำ กับผู้ใต้บัญชานะครับว่าการใช้แท็บเล็ตรวมไปถึงก่อนที่มีแท็บเล็ตก็มีโน้ตบุ๊กมั่งคอมพิวเตอร์มั่งซึ่งผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ย บางที จะใช้ ก็เรียกว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปในส่วนของการทำงาน ซึ่งไม่ได้คิดว่า มันสามารถมีแค่พิมพ์งานส่งงานแค่นั้น ก็ยังสามารถที่จะเอาความรู้ที่ได้เนี่ยไปพัฒนาด้านของเรื่องของการเผยแพร่ข่าวสาร หรือว่า นโยบายของผู้บริหาร หรือว่าอะไร ที่ได้ประโยชน์กับประชาชนมากกว่านี้นะครับ ก็คือว่าง่ายคือคุ้มค่ากับ ที่เราเสียค่าอินเทอร์เน็ตแต่ละเดือน 5,000 กว่าบาท ครับ
กังนำสไตล์ครับ
ไม่ใช่ อะไรครับ YouTube อะไร
ใครสะดุดสาย
มันช้าเลยนะระวังเตะสายระวังเตะสาย
เรียบร้อยแล้วครับ
เตะไปแล้วใช่ไหม
เที่ยวไป 1 นาที
ถูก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  โอเคโอเคโอเค พยายามมาก ถูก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 กดเข้าไปใน YouTube เลย
แสดงว่าแค่กระเป๋าไปมาไม่ได้เอากระเป๋ามา
เป็นอย่างนี้แหละ
ไม่ได้กระเป๋า
เอาไปสูงนี่
พวกเตะไปแล้ว
มันจะไป ครับครับแล้วเสียงนี่แหละนี่แหละ โอเค แล้วโจทย์อ่ะนี่ตัวเดียวนี่ตัวเดียวโจทย์สร้างนี่จะโจทย์สร้างแล้ว
เดี๋ยวเอากระเป๋าของสถาบันไปเลยดีกว่าให้ไป
แสดงว่าใครได้กระเป๋า
ไม่ยอมเข้าเลยใช่ไหม แล้วยังไงอ่ะ Open Browser
ครับ แล้วก็กดอยู่ที่ทีนึง
มาอีกรอบหนึ่งแล้ว แล้วยังไงอีก
ใช่ครับเอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย มันไม่ไปอ่ะ
ยูทูบมาแล้วครับ
เออโอ้โอเคทีมันต้องเปิดครั้งแรก
จากยูทูบมันช้ามากครับจากตรงนี้ครับเข้าไม่ได้เลย
คนละอันกันไม่ทำเก่านะ ถูกแล้วคลิปเดียวกันไงไม่ต่างแค่กัน ได้ใช่1 นาทีใช่ไหมใช่ถูกแล้ว กดโอเคไปตอนนี้เพิ่งใช้ไอ้ YouTube ครั้งแรก ใช่ไหมเพิ่งเปิดครั้งแรกใช่ไหม
ไลน์ลงไม่ได้
อาจารย์ระวังแว่นนะครับแว่น
โอเคโอเค ส่องหน่อยขอไฟล์ถ่ายรูปหน่อย ขอส่องหน่อย โอเคครับโอเคครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นมา ไป YouTube แล้วก็ YouTube ใช่ครับไป
เออเนี่ยมันขึ้น
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งไม่ใช่อุทยาน
ใช่ในนี้มันขึ้นไง
ไม่มียานเหรอ
ไม่ใช่อุทยานครับ เพราะการเข้าไป การเข้าถึงของคนระหว่าง ไม่เหมือนกัน
ก็ไปแก้ไขแล้ว